ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะ
ค่ะ ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามความประสงค์ของคุณพ่อ
กาแฟค่ะ
โอ้ขอบใจมาก
คุณอินค่ะ
ได้จ้ะ
คุณอินคิดยังจะไปเมืองนอกอยู่หรือเปล่าครับ
อืม อินต้องใช้เวลาคิดสักพักหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้ อินมีเรื่องที่ต้องคิดอีกมากมายเลย
อืม เออแล้วคุณสจีกับลูกสาวเขาล่ะ
อินคิดว่าสองคนนั้นเขาคงมีทางเดินของเขาค่ะ
คุณอินนะอย่าไปสงสารเขาเป็นอันขาดนะคะ ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขาเลยค่ะ บ้านนี้จะได้มีนายคนเดียวสักที
เออแล้ว นมอ่อนจะไปพักผ่อนยัง
ค่ะ แกดีใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ แกไม่นึกว่าคุณท่านน่ะจะให้เงินมากมายขนาดนั้น แกวางแผนว่าแกจะเอาไปทำบุญค่ะ
อืมเหรอ
เออคุณอินลุงอยากรู้จริงๆเลยว่าคุณอินพบพินัยกรรมได้ยังไง
อืม อ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ คนที่ ทำให้อินพบพินัยกรรมก็คือ คุณทยา
พินัยกรรมฉบับนั้นน่ะมันจะต้องเป็นของปลอม ทำไมทุกคนถึงเชื่อมันคะ คุณทยา คุณทยาเชื่อวันสิคะ ว่าพินัยกรรมอันนั้นน่ะ มันจะต้องเป็นของปลอม มันจะเป็นของจริงไปได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณลุงอนันต์น่ะบอกยกทุกอย่างให้กับคุณแม่แล้ว วันอยากให้พิสูจน์หลักฐานใหม่ค่ะ นางอินมันหลอกลวงทุกคน
ไม่จริงหรอกคุณวัน พินัยกรรมน่ะของจริง ผมยืนยันได้เลย เพราะผมเป็นพยานได้ตอนที่คุณอินพบมันโดยบังเอิญ
คุณทยา นี่คุณเข้าข้างมาเหรอคะเนี่ย
ผมเข้าข้างความถูกต้องมากกว่า
คุณคุณท่าน คุณท่านฟื้นแล้วค่ะเอ๊ะคุณสตรีฟื้นแล้วค่ะ ค่อยๆค่ะค่อยๆ เออ ยาหอมค่ะ
เราไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แม่อุตส่าห์อยู่ปฏิบัติท่านมาหลายปี ด้วยความรัก ความซื่อสัตย์ แต่ท่านกลับไม่เห็นใจ ท่านนะท่าน ช่างไม่มีความยุติธรรมสำหรับดิฉันซะเลย หมด หมดกัน
หมดกัน หมดกัน หมดกันแปลว่าหมดเลย หมายความ ว่าคุณท่านไม่ได้อะไรสักบาทเดียวใช่ไหมคะ
นางตันฉันอยากจะตบปากแกนะ
โอ๊ยตบไม่ได้ตบไม่ได้นะคะลองมาตบสิคะตันสู้ค่ะ และขอโทษนะคะ ดิฉันขอลาออกเดี๋ยวนี้เพราะไม่อยากเป็นขี้ข้ารับใช้คนจนๆดิฉันด้วยค่ะ
อีตัน
ลาละค่ะ
แก
ดิฉันจะลาค่ะ
ทั้งหมดน่ะ เป็นเพราะคุณแม่คนเดียว เป็นเพราะคุณแม่ ทำให้ทุกอย่างพลาดไปหมด
คุณวัน อย่าไปโทษคุณแม่คุณเลย คุณแม่คุณไม่ได้ผิดเลยหรอก ทุกอย่างมันเป็นไปตามความต้องการของคุณอนันต์นะ
คุณอิน คุณอินคะ คุณทัวของป้า เห็นใจป้านะคะเฉียนไล่ป้าไปเลยนะคะ ให้ป้าอยู่ที่นี่ด้วยคนเถอะค่ะ
นี่คุณ
อย่าให้ป้ากราบป้าก็ยอมแล้วค่ะคุณอิน
อ๋อ
คุณแม่
นะคะ ป้าไม่มีที่ไปที่ไหนอีกแล้วป้าไม่มีเพื่อนไม่มีที่อาศัยที่ไหนนอกจากคุณอินค่ะ ให้ป้ากราบนะ
อย่านะ
อย่านะคะคุณแม่
คุณอิน เมตตาป้าเถอะนะคะ ป้าขออยู่เป็นผู้อาศัยเท่านั้นน่ะนะคะไปทำทุกอย่างที่คุณอินสั่งค่ะนะคะเป็นคนใช้ก็ได้ค่ะ นะคะคุณอิน นะคะคุณอิน
ไม่ค่ะ
คุณอิน เมตตาป้าเถอะค่ะ เห็นแก่อดีตบ้างสิคะเราเคยอยู่ด้วยกัน นะคะคุณอิน
ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ
คุณอินคะ ให้ป้ากราบอีกครั้งก็ได้
อย่านะ
คุณทยา คุณทยาช่วยพูดคุณอินหน่อยสิคะ พูดให้ป้าอาศัยอยู่ที่นี่นะคะป้าไม่มีที่ไปอีกแล้ว จริงๆนะคะคุณทยาช่วยป้าหน่อยสิคะ นี่ก็เมตตาป้าเถอะค่ะ นะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้อินชนะแล้วค่ะ อินจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้อย่างดีที่สุด อินทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ที่ไม่ให้อภัยคนชั่ว
อินคะ นี่ คุณอินจะให้พี่จัดอาหารว่างให้ที่ไหนดีคะ
อ๋อยังไม่ต้องหรอกจ้ะอินยังไม่หิวเลย
คุณประชากับคุณประพลน่ะไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณทยายังอยู่
คงจะอยู่ปรับใจกันมั้ง
อืมคุณอินคะเรื่องคุณสจีอะค่ะ พี่กลัวว่าคุณอินน่ะจะผ่อนผันแล้วเขาก็จะไม่ยอมไปอ่ะ
ยังไงเขาก็ต้องไปพินัยกรรมระบุไว้อย่างนั้น คุณพ่อทำถูกแล้วล่ะ เขาไม่สมควรจะได้รับอะไรเลย
เขาไล่ขนาดนี้แล้ว วันไม่ทนอยู่แล้วค่ะ วันต้องการที่จะไปเดี๋ยวนี้
คุณ นี่คุณจะไปไหนอ่ะ คุณยังไม่รู้จุดหมายเลยอ่ะ แล้วคุณแม่คุณอีก คุณจะทิ้งคุณแม่คุณไปได้ยังไงอ่ะ ใจเย็นสิคุณ อย่าวู่วามเลย ผมรู้ว่าคุณอินก็คงจะไม่ใจร้ายอย่างนี้ไปตลอดหรอก
คุณจะให้วันร้องขอความเมตตาจากเขาเหมือนคุณแม่งั้นเหรอคะ วันทำไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีวัน คุณลุงอนันต์ไม่ยุติธรรม ให้ความรักไม่เท่ากัน ทำแบบเนี้ยเท่ากับฆ่ากันชัดๆ คุณพญาคะ วัน วันไม่มีใครอีกแล้วค่ะ คุณพญายังรักวันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เรื่องราวหัวใจ ไม่เคยสิ้นสุด ตราบใดโลกไม่ยอมหยุดสร้างความรัก ถักทอสายใย ผูกพันหัวใจ ไม่มีใคร หลีกหนีความรักได้เลย หากมีหัวใจ ให้ใคร สักคน อาจสับสนแรกเริ่มบนทางสายใหม่ เรื่องราวหัวใจ มากมายวกวน ต้องยอมทน หากคิดมีรักสักครา